ค่ะ เมืองปันสุขนะคะเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เป็นตลาดออนไลน์สำหรับผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ โดยเราเนี่ยมี พันธมิตรนะคะก็คือเป็นสัญญาณโทรศัพท์ค่ายมือถือสายเลือดไทยชื่อว่า Feels นะคะที่ถือว่าเป็น backbone ในการทำการตลาดออนไลน์นะคะก็มาร่วมด้วยนะคะดังนั้นเราเป็นศูนย์บริการของสัญญาณ Feel ด้วยนะคะของค่าย Feel ค่ายมือถือสายเลือดไทยและยังเป็นตลาดออนไลน์สำหรับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ที่ต้องการขายสินค้าออนไลน์เอาสินค้ามาวางขายก็ได้หรือจะนำสินค้าของแพลตฟอร์มนะคะของพันธมิตรไปขายก็ได้ค่ะไม่จำเป็นต้องลงทุนฟรีค่ะ
วันนี้พี่สมปองมาร้องเพลงด้วยเนาะ
ครับครับ
เป็นไงคะ
ก็เขินๆนะฮะไม่ได้ร้องนานนะครับก็จริงๆก็จะเข้าเข้าทางเรื่อง Feels มากเลยนะครับเพราะว่ากำลังจะมีออนไลน์กำลังจะมีผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะเมื่อกี้ก็บนเวทีก็ได้คุยกันแล้วครับเพราะว่าเพจสมปองนครสงเราก็ ก็ก็จะเน้นตรงนี้ครับผมก็ว่าเผื่อจะได้มีโอกาสลองมาใช้ฟิลด้วยน่าจะดีครับ
ยินดีค่ะ
ก็คือสนใจอยู่แล้วที่จะมาร่วม partner ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถ้ามีโอกาสครับผมเพราะว่าผมธุรกิจผมก็ใหม่ๆอยู่ฮะว่าช่องทางไหนที่ที่จะเข้าถึงประชาชนได้อะไรได้ผมว่าแล้วยิ่งเป็นสัญชาติไทยด้วยของไทยด้วยอย่างเงี้ยก็
อ๋อ
ก็น่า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 ลองน่าสนใจ น่ามีส่วนร่วมเพราะว่าเห็นว่ามีรายได้ด้วยใช่ไหมสำหรับคนที่เข้ามา
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะอยู่ในฐานะศูนย์บริการของเรานะคะ ศูนย์บริการก็มีหน้าที่ให้บริการกับผู้บริโภคหรือว่าลูกค้านะคะ ผู้ใช้งาน ดังนั้นใครที่เป็นศูนย์บริการก็จะมีรายได้นะคะ ถ้าในฐานะผู้บริโภคคุณก็ได้ทางเลือกใหม่ นะคะ ทางเลือกใหม่ แล้วก็ได้สนับสนุนธุรกิจของคนไทยค่ะ
อย่างนอกจากแบบตัว product แล้วยังมีแบบสัญญาณจากพวกมือถือมือถือด้วยใช่ไหมครับท่าน
ค่ะ สัญญาณโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราให้บริการบนโครงข่ายของบมจโทรคมนาคมแห่งชาติ ซึ่งเสาสัญญาณทั้งหมดนะคะ ที่เราใช้บริการอยู่ของสัญญาณฟิลก็คือ เอ็น ที ที่นี่แหละค่ะ เราเป็นคู่สัญญากับทาง เอ็น ที ค่ะ
ครับอืมมันสามารถใช้ยังไงหรือครอบคลุมอะไรยังไงบ้าง
ครอบคลุมทั่วประเทศที่มีเสาสัญญาณค่ะนะคะ ตาม โปรโมทของ เอ็น ที เลยก็มีเสาสัญญาณมากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน สถานี ซึ่งถือว่ามากที่สุดในปัจจุบัน
อื
นะคะ
ม เพราะผมสนใจตรงที่ว่าถ้าไปภูเขาไปน้ำตกไปอะไรที่เราจะไลฟ์ได้อะไรเงี้ยถ้ามันเอื้อตรงนี้ผมว่าจะมีเมื่อกี้ได้คุยกับบอสเตก็รู้สึกว่าถ้าเราเน้นตรงนี้ได้เด่นๆชัดๆขึ้นมันก็จะเป็นจุดขายว่าทำไมต้องมาใช้ฟิลอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
อยากให้ฝากถึงงาน
ให้ฝาก
ถึงงานในวันนี้ค่ะให้บอสเต๋พูด
เมืองปันสุข
ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ เราบริษัทเราเปิดมา ห้า ปีแล้ว เป็นครั้งแรกที่เราจัดเปิดธุรกิจนะคะ ที่เป็นสัญญาณของคนไทย และเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ของคนไทยนะคะ ระบบของฟิลเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่การลงทะเบียนเติมเงินนะคะ ซื้อโปรโมชั่นต่างๆ เป็นออนไลน์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เมืองปันสุขนะคะ เป็นเมืองแห่งโอกาส เมืองเสมือนที่ทุกคนสามารถมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้กับเราค่ะ
ครับแล้วก็เห็นว่าจะไปตามสังคมนะก็เมืองปันสุขด้วยเมืองไฉไลด้วยที่ว่าควบคู่กันไปผมชอบตรงนี้ที่ว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนที่พูดบนเวทีว่ารวยแล้วได้ช่วยคน
ค่ะ
นะได้ปันสุขได้ปันรายได้ให้กับคนไทยด้วยตรงนี้น่าน่าน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งของเรา ซี เอส อาร์ ก็คือมีมูลนิธิซิมปันบุญนะคะของพวกเรา แล้วตัวแทนทั้งหมดในประเทศไทยนะคะ ท่านสามารถร่วมกลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวเมืองปันสุขได้นะคะ โดยการเก็บออม และมีสวัสดิการนะคะ มีสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ของเราเองด้วยนะคะ ดังนั้นอยู่กับเราท่านมีอาชีพ ท่านมีงาน ท่านมีอนาคต แล้วก็ท่านอยู่กับเราไปยาวๆค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับทุกท่านครับขอบคุณครับบอสเตขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ